คิดเข้าสิ วิธีสกัดการโจมตีและทำให้เจ้าหมอนั่นโดนเราเล่นงาน ถ้าไม่ใช่การโจมตีที่จะหยุดเจ้าหมอนั่นได้ก็ไร้ความหมายตัวอย่างเช่น พลังจากแม่เหล็กแรงสูงแรงดึงดูดกับแรงผลัก แรงดูดกับแรงผลัก แบบนี้ต้องลองดูสักตั้ง ผมแรงชัดหน้า
ใช้การโจมตีจากทุกทิศทางเลย
ยัง มันยังไม่จบหรอกนะ ย่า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  เฮ้ย ฮะ
หาไป
อ๋อ
จนแต้มได้แย่ซะจริงแต่เป็นลูกผู้ชาย
ซุปเปอร์บอล
ไร้ประโยชน์ จะใช้แผนล้มเหลวแล้วซ้ำอีกสักกี่รอบ รวนเหล็กเหรอ
ซุปเปอร์บอลน่ะนกต่อ
อย่างนี้นี่เอง ถ้ามองเทวพันธ์ไม่เห็นแล้วก็อย่างน้อยสกัดขาไม่ให้ขยับไปไหนได้ แต่ถึงยังไง ก็มองไม่เห็นเทวพันธ์ของฉัน อยู่ดีนั่นแหละ
ตรงนั้นมัน
รอบเขตทำให้พลังไร้ผล
อย่างนั้นเหรอถ้าเป็นตรงนั้นแล้วก็เทวพันธ์ที่หมอนั่นปล่อยออกมาตรงๆจะไร้ผลละ
ย่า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 
เจ้าซาโนะแกล้งทำเป็นว่าถูกเล่นงานเพื่อล่อให้หมอนั่นไปตรงนั้นนี่เอง
แต่ว่าถ้ายึดเอาไว้ที่เขตนั่น พลังของซาโนะเองก็ไปไม่ถึงหมอนั่นไม่ใช่เหรอ
ไม่ ฉันไม่คิดว่าหมอนั่นจะทำพลาดแบบนั้น ถ้าเป็นอย่างนั้น หมอนั่นต้องมีเป้าหมายแค่อย่างเดียว นึกแล้วเชียว คิดจะผลิตกำลังของทั้งสองฝ่ายแล้วมาดวลกันซึ่งหน้าแทนอย่างนั้นเลย <laughs> น่าสนุก พลังใครจะเหนือกว่ากัน มาดวลกัน ตอนที่ 43 กฎของท่าแอ๊บแบ๊ว
譲れないよ誰にもこの想いだけは運命さえ超えてゆけるなら
Ueki แสบซ่าผ่ากฏเทพ
冷たい世界の片隅に一人、私の声は闇にかき消された。偽りばかりのこの世界で君だけは本当の私を見てほしい。譲れないの誰にもこの想いだけは運命さえ超えてゆけるなら二度と来ないこの瞬間に後悔はしないように隠しはしないで全ての力を今君に解き放て。
อะไรกันเนี่ยความเร็วนั่น
นั่นมันบูมเมอแรงที่หมอนั่นคว้าเมื่อกี้เหรอ
งั้นเหรอ แม่เหล็กแรงสูงยังไงคะปักเหล็กที่มีพลังแม่เหล็กขั้วเหนือใต้สลับไว้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาสร้างขึ้นเป็นรางแม่เหล็กแรงสูงยังไงล่ะคะ ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นระหว่างรางแม่เหล็กกับแม่เหล็กที่พันไว้ตรงค้างและเร่งความเร็วขึ้นโดยอาศัยแรงดูดแรงผลักซ้ำไปมาน่ะ
เจ้ย นี่หมอนั่นกลายเป็นรถแม่เหล็กไปแล้วอ่ะเนี่ย
ถ้าได้ความเร็วได้ถึงตรงนี้แล้วก็ถึงสู่เขตทำให้พลังไร้ผลลบล้างพลัง ก็ไม่เกี่ยวแล้ว คิดว่าฉันจะดวลพลังซึ่งหน้ากับนายแล้วสิ ฉันจะสอนอะไรดีๆให้รู้ไว้อย่างนะ นี่เป็นคำพูดของใครบางคน ที่ฉันอยากจะขอบคุณเหลือเกินนะ ปัญญาและพลังต้องใช้สองอย่างควบคู่กัน ถึงจะเป็นลูกผู้ชายตัวจริง
เย้ชนะไปแล้ว2เยี่ยมไปเลยซาโน่นายแน่มากเลยเพื่อน เฮ้ย
เอ๊ะ
เชอะตายยากจริงแฮะหมอนี่ คราวนี้แหละจบกันที่
เทวพันธ์ล่องหนของฉันเล็งอยู่ที่ตัวนาย ถ้าขยับออกจากนั่นแค่ก้าวเดียว คราวนี้แหละ ฉันจะใช้พลังที่มีทั้งหมด ดับชีวิตแกโดยไม่ปราณีละ
แย่แล้วเข้าไปในเขตพลังไร้ผลจะครบ10 วินาทีละ
ออกมาเร็วๆสิซาโน่เหลืออีกแค่3 วิ อีก2 วิอีก1 วิ
ซาโน
เร็ว
ขยับไม่ได้เลย รู้สึกกดดันชะมัด
เกิน10 วินาทีแล้ว และแล้วผู้ชนะคนที่สองคือเดียกอสเตอร์
หน่อยโถ่ไอ้
แต่ว่าดูสิเพิ่งจะชนะ1แพ้1นะ
ขนาดซานโนะยังเอาชนะพวกนั้นไม่ได้แล้วต่อไปเราจะมีหวังเอาชนะได้ยังไงกันเล่าโถ่
หมดสติไปแล้ว หมอนี่บ้าชะมัด มุ่งมั่นจะเอาชนะ จนกว่าจะถึงที่สุดของที่สุด เป็นลูกผู้ชายแน่เป็นบ้าเลยลุงน่ะ
ม.3 ชนะในการแข่งแต่แพ้ในการดวล เดียกอสมีพลังเหนือกว่าตัวเองอย่างเห็นได้ชัด แต่ซาโนะก็โค่นได้ด้วยปัญญาน่าชมเชยนะ แต่การที่เดียกอสแพ้โดยไม่ได้ใช้แผนอะไรกับซาโนะก็เพราะว่าทำตัวเองแท้ๆ
พูดอะไรอย่างนั้นเขียวนอตันคุง ที่ควรชมเชยก็คือเดเอกอสคุงที่ชนะต่างหาก ขั้นตอนในการดวลน่ะไม่จำเป็นจะต้องประเมินหรอกนะ และที่ควรประเมินก็คือผลลัพธ์เนี่ยเขียวนอตันคุงเดเอกอสคุงชนะแล้วส่วนซาโนะคุงแพ้ มันก็แค่นั้นเอง
นายที่พูดแบบนั้นหน้าตาเฉยนั่นแหละ ที่กลับรู้สึกยกย่องอยู่ในใจบาโร
ไม่ไปดูการแข่งจะดีเหรอครับคุณพ่อ <laughs> ยังไงก็รู้ผลกันอยู่แล้ว เพียงแต่พวกนั้นน่ะจะไร้ความรู้สึก เพื่อเป้าหมายไปได้ถึงไหน พวกทีมของ Ueki คุงอาจจะมีผู้ที่ต้องสังเวยก็ได้ แต่ว่าพวกนั้นจะใช้วิธียังไงก็ช่างนะขอแค่ ในรอบที่สี่นี้ช่วยขยี้ทุกคนนอกจากลูกก็พอแล้วล่ะ <laughs> อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะสำเร็จแล้วนะอานนท์ ภาระที่สืบทอดอันยาวนานของตระกูลเรานะ
นั่นสินะ
ถ้างั้นผู้ประลองที่สามวงล้อเริ่มสตาร์ท
โมริไอคิวนอต
ว้ายจริงเหรอ
ผู้ประลองที่สามโมริไอ
นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย
คิวนอตัน
แย่แล้ว ยังไม่ได้คิดวิธีเคลียร์เงื่อนไขข้อจำกัดของโมริไว้เลยถึงออกไปตอนนี้ก็มีแต่จะโดนน็อกแน่ๆ
ทำไงดีทำไงดีทำไงดี
โมริออกมาเร็วๆครับ
ใจเย็นๆยืนยันเงื่อนไขข้อจำกัดก่อนสิโอเค เงื่อนไขข้อจำกัดของเธอคือ อย่างที่ว่ามาพลังของคุณโมริคือเปลี่ยนพลังอีกฝ่ายให้เป็นคนรักแว่นตา แล้วก็เงื่อนไขข้อจำกัดคือ โพสท่าแอ๊บแบ๊ว จะต้องให้อีกฝ่ายที่อยากเปลี่ยนเป็นคนรักแว่นตาทำท่านี้ ทำท่าแอ๊บแบ๊วโดยการกำมือสองข้างเอาไว้ที่ปากยกขาขวางอขึ้นไปด้านหลังต้องให้อีกฝ่ายทำท่าแบบนั้นน่ะ
นั่นแหละกำลังว่ามันจะทำยังไงให้ทำท่าแบบนั้นเล่า
ต่อสู้กับเมโมรี่จะทำยังไงเล่า
ฉันไม่รู้หรอกเมโมรี่ทำท่านั้นเองนี่นา
ทำเองเลยเนี่ยนะ
ก็ทำเองนะสิ
โอ้ยถ้าโพสท่าเองก็ว่าไปอย่างแต่ต้องให้อีกฝ่ายทำนี่สิแบบนี้ไม่ไหวหรอกท่าทางแบบนั้นน่ะ ถ้าอีกฝ่ายไม่ทำท่านี้ก็ใช้พลังไม่ได้ทำไมเป็นเงื่อนไขข้อจำกัดที่ยากชะมัดเลยแบบนี้นะโอ้
โมริแบบนี้เป็นไงบ้างอ่ะ
ฮะ
ลองดมที่ข้อมือดูจะได้กลิ่นหอมๆเท้าขวาเหยียบอึอยู่หรือเปล่า
จริงเหรอ เฮ้ยโกหกนะ
ถ้าแบว
จริงๆด้วยดูเป็นธรรมชาติเลย
ใครจะไปเชื่อเล่า
ใช้ได้เลยไอจัง
ดีละพยายามเข้าราโมลิ
จะลองดูนะ Thank you ฮิเดโยชิ
เดี๋ยวก่อนอย่าไปลองเลยนะ ไม่ได้เรื่องแล้วฉันไม่รีบหาวิธีเคลียร์เงื่อนไขข้อจำกัดแล้วก็ทำยังไงดี ทำยังไงดีแล้วทำยังไงดี ไม่ไหวคิดอะไรไม่ออกเลยโถ เอ้ย
เริ่มได้
ฮะ ทำท่าแล้ว
ตอนนี้แหละโมริ
พลังเปลี่ยนอีกฝ่ายให้เป็นคนรักแว่นตา
เจ๋งแป้งเลย
ถ้าอย่างนั้นก็รู้ผลแล้วล่ะ
เอาละถ้าไม่อยากให้หักแว่นตานี้แล้วก็จัดการตัวเองให้สลบไปซะ
ไม่
เอา
บ้านะนี่ยังไม่กลายเป็นคนรักแว่นตาเลยเหรอนั่นน่ะ
เคลียร์เงื่อนไขข้อจำกัดได้แล้วนี่
เพราะฉันรักแว่นตาไงล่ะไม่สิเพราะรักแว่นตานี่แหละถึงทำร้ายตัวเองไม่ได้ละ เพราะว่าถ้าขืนฉันล้มลงมันก็แตกหมดนะสิ แว่นตาของฉันอันนี้
ไม่เป็นไรโมริ หมอนั่นกลายเป็นคนรักแว่นตาไปแล้วล่ะ ถ้างั้นสั่งให้ถอดแว่นนั้นออกและจัดการตัวเองก็ได้นี่นะ
สานคุง มาดูถูกคีนอตัน IQ 179 คนนี้ก็แย่นะสิ
อะไรนะ
ฉันเป็นคนประเภทที่ชอบวางแผน รับมือคู่ต่อสู้เอาไว้ล่วงหน้าก่อนเสมอยังไงเล่า แผนรับมือพลังของคุณโมริก็ด้วยฉันคิดเตรียมพร้อมเอาไว้แล้วล่ะ ถอดแว่นและจัดการตัวเองนั่นเหรอ เรื่องนั้นมันเป็นข้อเสนอที่แย่มากเลยล่ะทำไมนั่นเหรอ เพราะฉันติดกาวเอาไว้แล้วล่ะสิ
บ้าไปแล้ว
เข้าใจแล้วสิใจฉันจัดการตัวเองที่ใส่แว่นน่ะมันไม่มีทางหรอก ถ้าฉันล้มหมดสติไปแว่นตาของฉันก็มีหวังเป็นริ้วรอยหมดอะสิ สำหรับฉันแล้วแว่นตาเนี่ยสำคัญมากยิ่งกว่าชีวิตตัวเองซะอีกนะ
เฮ้ย
ไม่ต้องห่วงนะโมริ
ฮะ
ตราบใดที่เธอยังมีแว่นตาอยู่ หมอนั่นก็ไม่กล้าโจมตีหรอกนะถ้ามันหนีเข้าไปในเขตพลังไร้ผลเพื่อลบล้างพลังแล้วก็ขู่ว่าจะหักแว่นตาก็ได้นี่
ไม่เป็นไร หมอนั่นตอนนี้รักแว่นตา ไม่มีทางกล้าทำลายแว่นตาของฉันจนพังแน่นอน ถ้าอย่างนั้นลุยเลยสิ
โมริอะไรอ่ะ
อย่างนี้นี่เองคิดว่าตัวเองก็สวมแว่นอยู่ยังไงคงไม่ถูกโจมตี แต่ว่านั่นก็เป็นไปตามคาด
หยุดก่อนโมริ หมอนั่นตั้งใจจะแย่งแว่นตาเธอนะถ้าสู้ประชิดตัวแล้วก็เสร็จมันแน่
ฉันรู้แล้ว ฉันเลยเอาแว่นตาใส่ในกระเป๋า และฉันก็จะพังหรือไม่ก็แย่งแว่นตาหมอนั่น หมอเนี่ยยังไงก็ไม่กล้าโจมตีฉันงั้นก็ถ้าฉันทำแว่นตาหมอนี้พังไปได้แล้วก็จะต้องยอมจัดการตัวเอง
เรื่องนั้นก็เป็นไปตามคาด ถ้าจับไว้แบบนี้ก็ต่อยได้จนหนำใจ คิดจะแย่งแว่นตาแต่กลับได้ผลออกมาตรงกันข้ามเลยนะ
สะบัดออกมาสิโมริ ถ้ามันแย่งแว่นตาไปได้ต้องโดนเทวพันธ์เล่นงานแน่ๆเลย
ไม่ปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะปล่อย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 นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เบียงก้า ชื่อเบียงก้าครับ
ตอนนี้แหละโมริแว่นพังแล้วให้หมอนั่นจัดการตัวเองเลย
อ๋อนั่นสินะ นี่ถ้าไม่อยากให้หักแว่นนี้ทิ้งทำตัวเชื่อฟังหน่อยสิ
การที่แว่นตาพังด้วยอุบัติเหตุก็เป็นไปตามคาด แต่ว่า ไม่ได้ว่าจะเศร้าขนาดนี้ เธอนะ จะหักมันได้จริงๆนั่นเหรอ
ฮะ
นั่นเป็นโล่ชิ้นเดียวที่ปกป้องชีวิตเธอ เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายยังไงล่ะ ฉันจะพูดอีกแค่ครั้งเดียว ถ้าหักมันแล้วก็ ฉันจะฆ่าเธอ
ไอ้นี่ไง
หักแล้ว
โมริ
เอ้ย
เสียใจด้วยนะ ทำแบบนั้นก็เป็นไปตามคาด เห็นอาการช็อกของฉันไปเมื่อกี้ เลยคิดว่าถ้าหักอีกอาจจะช็อกแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวจนหมดสติไปเลย ใช่ไหม คำนวณผิดซะแล้ว แถมการกระทำของเธอจะทำให้ฉันรู้สึกตรงกันข้ามอีก สำหรับเธอต้องได้รับจุดจบที่น่าเวทนาที่สุดด้วยเทวพันธ์ของฉัน เธอน่ะทำลายเชือกเส้นสุดท้ายของตัวเองที่มีเพียงเส้นเดียวไปเอง
อย่าหยุดนิ่งสิโมริ
หนีก่อนเร็วเข้าโมริ